โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูนะครับกับหุ่นรบจากจูโอเจอร์ภาค The Movie นะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับจูโอคิวหมายเลข0 cube condor นั่นเองครับผม หุ่นรบที่สามารถประกอบร่างเข้ากับ Cube Tiger แล้วก็ Cube Elephant ให้กลายร่างเป็น condorwild นั่นเองครับ ซึ่ง cube condor คนนี้ครับแต่ว่าเป็นหนึ่งในหุ่นรบที่แข็งแกร่งมากๆด้วยตัวของตัวเองอยู่แล้ว แถมประกอบร่างเข้าไปครับก็มีลูกเล่นความสามารถที่แตกต่างจากหุ่นรบของจูโอเจอร์ตัวอื่นเข้าไปอีก ซึ่งเดี๋ยว cube condor ทำอะไรได้นั้น เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนกล่องของ cube condor นะครับซึ่งจะเห็นว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยก็คือจะเหมือนกับคิวคอริล่านะครับที่ถูกเปลี่ยนสีใหม่ให้เป็นสีม่วง แล้วก็จะมีในส่วนของหัวนกตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับซึ่งก็เป็นหัวนกแร้งนะแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นตอนประกอบร่างในเรื่องนะครับมี cube condor cube tiger cube elephant นะครับเป็น condorwild นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะสองข้างบนครับก็จะเป็นฉากอยู่กับเหล่าจูโอเจอร์ทั้ง 6 คนนะครับ แบบนี้สองกล่องก็จะไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้แหละส่วนก็บอกว่าลูกเล่นประกอบร่างได้ยิงหมัดจรวดได้เหมือนเดิมนะครับโอเคกล่องมีเท่านี้ครับเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับ ของข้างในครับในกล่องให้ของมาทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกัน ก็จะมีแน่นอนครับตัว cube condor นะครับแล้วก็อุปกรณ์สำหรับแปลงร่างแบบเต็มที่นั่นเองซึ่งคอนดอร์ครับก็อยู่ในโหมดของตัวเลข0แบบนี้นะครับซึ่งเกิดเรามาเทียบกับตัวคิวคอริลเนี่ยก็จะเห็นว่าเหมือนกันเป๊ะนะครับแค่ในเปลี่ยนในเรื่องของสีแล้วก็ข้างหน้า ตรงส่วนนี้ให้เปลี่ยนไปนะครับและ cube condor ครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าที่เหมือนกับ เป็นตัวนกนะครับ แบบนี้ซึ่งวิธีการแปลงร่างครับง่ายมากแล้วก็จับแขน ง้างออกชึบแบบนี้นะครับ แล้วก็กางปีกตรงนี้ออก จากนั้นนำอันนี้ครับใส่เข้าไป ชึบกดแบบนี้เท่านี้ครับ cube condor ในโหมด Animal Mode ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นนกอีแดงนั่นเอง โดยถ้าเกิดเทียบครับกับจูกับ Cube Eagle เนี่ย ก็จะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ โดยตัว cube condor ครับเป็นหุ่นที่โผล่มาในภาค The Movie แล้วก็โดนตัวร้ายเนี่ยหลอกใช้อยู่ในตอนแรกครับทำให้ออกมาต่อสู้กับเหล่าจูโอเจอร์ครับ แล้วทำให้เหล่าจูโอเจอร์เนี่ยเสียท่าไปจนยามาโตะไปช่วยไว้นะครับ เจ้าตัวก็เลยรู้ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่กับผิดพวกก็เลยกลับมาช่วยเหล่าจูโอเจอร์สู้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดย cube condor ครับพลังหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของความเร็วที่มหาศาลมากๆ แล้วก็สามารถ นำจูโออีเกิลแล้วก็จูโอฮอคสองคนนี้ครับมารวมร่างเป็นจูโอคอนโดที่เป็นหุ่นที่เป็นตัวร่างสุดยอดได้นะครับ เป็นแบบนี้ โอเคซึ่งที่นี่เรามาประกอบร่างเลยดีกว่าครับ ซึ่งการประกอบร่างครับจะต้องใช้นี่เลย เอาตามไปต่อนะครับ Cube Elephant แล้วก็ Cube Tiger นะครับ ซึ่งหลักการประกอบร่างครับเหมือนปกติทุกอย่างก็คือ doubutsu gattai เก็บวิธีการประกอบร่างเหมือนเดิมครับ Cube Elephant พับเป็นขาเบอร์4 Cube Tiger ชึบ พับเป็น L เบอร์ 5 นะครับ แบบนี้ แล้วก็ คิวคอนดอร์ครับ เราดึงหัวออกก่อน แบบนี้เนอะ แล้วก็พับแขน กลับให้เป็นคิ้วเลข0แล้วก็ใส่เข้าไปชึบแบบนี้ นะครับ จากนั้นก็ใส่หัว แล้วก็ดึงแขนออกนะครับ หันมาข้างหน้า ยกแขนตรงนี้ แล้วก็ดึงออกชึบเท่านี้ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ Condor Wild นะครับผม หุ่นรบตัวพิเศษของเหล่าจูโอเจอร์นั่นเองครับ ซึ่งน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือ Condor Wild ในเรื่องครับโผล่มาแค่เป็นตัวร้ายเท่านั้น คือผมมาสู้กับจูโอเจอร์อย่างเดียวเลย เราไม่ได้เห็น Condor Wild เนี่ยสู้ในฐานะของคนที่แบบเป็นหุ่นที่สู้ต่อร่วมสู้กับเหล่าจูโอเจอร์นะครับ แต่ว่า Condor Wild ครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในหุ่นที่แข็งแกร่งมากๆครับ เพราะพลังความสามารถพิเศษของ Condor Wild คือเป็นหุ่นที่มีความเร็วสูงมากๆนะครับ แล้วก็บินได้ด้วย โดยเวลาบินเนี่ยครับในเรื่องขนาดนี้ครับจะเหมือนกับกางเป็นปีกนกออกมาใหญ่ๆสีทอง แล้วก็สามารถบินด้วยความเร็วสูง รวมถึงพลังโจมตีหลักครับจะเป็นท่าหมัดที่ต่อยได้อย่างรวดเร็วมากนะครับผม นี่คือลูกเล่นของ Condor Wild ส่วนท่าไม้ตายครับแน่นอนต้องมีท่าไม้ตายนะท่าไม้ตายครับมีชื่อว่า Condor Rocket Punch นะครับ เป็นหน้าที่คิวคอนดอร์ครับจะชาร์จพลังแล้วก็ยิงหมัดออกไปรัวๆนะครับผม ซึ่งท่านี้เนี่ยจูโอคิงโดนไปทีเดียวต้องบอกว่ายืนไม่เป็นเลยนะครับ เป็นท่าที่โดนดันจริงๆ ความสามารถของ Condor Wild ครับก็จะแบบนี้ ซึ่งข้อดีคือเท่มากนะครับคิวคอนเดอร์ตอนเป็นโหมดหุ่นเนี่ยครับต้องบอกว่าผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าตาเป็น visor เนอะแล้วก็มีปากแบบปากผู้กาอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะงั้นผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันเท่จริงๆนะครับ โอเคแต่คิวคอนเดอร์ครับเรียกว่าเราก็มีลูกเล่นอื่นอีกนะครับ สามารถเล่นได้ เช่น ผมดึงออกตรงแบบนี้ แล้วเรานำไปใส่กับขาของจูโอคิงแทนนะครับ ก็จะกลายเป็น Condor King นะครับผมอารมณ์แบบนี้นะ ซึ่งก็ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งหรือเราจะทำแบบนี้ครับ ในฐานะที่เป็นหุ่นตัวพิเศษนะครับ เราก็นำมาเล่นกับอะไรที่ไม่เคยโผล่ในเรื่องมาก่อน นั่นก็คือ นี่เลยครับ ขาเบอร์ 7 เบอร์ 8 นะครับ ก็จะได้เป็น Condor Wild ในร่างที่ติดเข้ากับคิวคอโคไดแล้วก็คิววูฟเป็นอีกในเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจมาก แต่ไม่ได้เห็นในเรื่องนะครับน่าเสียดาย แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำแบบนี้ครับเราก็สามารถนำ ตัวอื่นเนี่ยมาต่อนะครับผมเพื่อให้ครบเซตได้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแงะแขนก่อน ชุบ โอ เค แบบนี้นะครับ ถ้าใส่เข้าไปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหุ่นรบทั้ง 3 ตัวที่เกิดจากการรวมร่างของคิ้วของเหล่าจูโอเจอร์นะครับโอเคจะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าถามว่าตัวอะไรเท่สุด แน่นอนครับ ผมชอบ Condor Wild สุดแล้วนะครับ เท่จริงๆ โอเค แต่แน่นอนครับว่าเราก็ยังสามารถเล่นเพิ่มอีกครับ เพราะ Condor Wild เนี่ยมีจอยแบบกับจูกอริลล่าเพราะงั้นเราสามารถนำไปติดแคนหรือนำไปติดตัวอื่นได้ หรือเราเล่นแบบนี้ได้นะครับ สมมติผมเอาเป็น คิวไรโนมา แบบนี้คิวไรโนเนี่ยจะมีพื้นที่ 3 จุดให้ใส่หุ่นเนอะเราก็นำหุ่นใส่ไปครับ 1 ตัว แต่ว่าต้องขยับแขนระวังหน่อยไม่ให้หุ่นชนกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าเวลายืนให้เอาจูโอคิงเนี่ยยืนไว้ตรงกลาง เพราะจูโอคิงแขนมันสั้นสุดแล้วก็แขนเล็กสุดนะครับ จากนั้นคิวคอนเดอร์ครับไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ ชึบแบบนี้ แล้วก็นี่ครับ จูโอไวเราก็ใส่อีกจุดหนึ่งได้นะครับ แบบนี้ถ้าเกิดมันใส่ลงอะนะ โอเค อันนี้ผมใส่ไม่ลงแป๊บหนึ่งหาวิธีใส่ก่อน ชึบ เอ๊ะทำไมไม่ลงแปลกจังอ๋อติดข้างๆนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยว ขอเวลาเปลี่ยนนิดนึง น่าเสียดายจังครับ จูโอไวใส่เข้าไปได้ คือเมื่อกี้ผมกะว่าเราจะหุ่นยืนเรียงกัน 3 ตัวแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาแบบติดอาวุธให้หุ่นทุกตัวแบบครบเต็ม stream อะครับ เป็นเหมือนกับสุดยอด formation ที่คิวไลโนเนี่ยจะลากทุกคนไป แล้วก็ทุกคนก็แบบถืออาวุธไล่ยิงไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ เนี่ยสมมติแบบถืออาวุธชึบ เดี๋ยวผมถือแป๊บหนึ่งประมาณนี้ครับ แบบติดอาวุธหมดทุกคนแบบเต็ม stream แบบ ประมาณนี้เนี่ยแบบ formation ที่แบบเป็นป้อมปราการอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผมคิดไว้แต่ว่าน่าเสียดายที่ติดไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรก็คิดซะว่า เราก็วางลงไปเฉยๆก็ได้นะครับ อารมณ์มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับนะครับ เป็น formation รถถังนะครับที่แบบคิวไลโนก็ลากไปแล้วพวกนี้ก็แบบยิงพลังใส่ศัตรูไปแบบนี้นะครับแล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นหนึ่งในการรวมร่างที่ก็นับว่าเป็นการรวมร่างได้นะครับถ้าเกิดจะพูดแต่ถามว่ามันนับว่าเป็นการรวมร่าง 100% เลยไหมก็ตอบว่ามันก็ไม่ 100% นะครับเพราะแบบก็เห็นว่าเป็นหุ่นยืนอยู่นะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวที่เหลือเราเก็บกันไปก่อนชึบ ชึบโอเค แบบนี้นะครับ โอเคและนี่แหละครับก็คือการ Review ประจำวันนี้ครับกับ Condor Wild นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นหุ่นรบตัวพิเศษหนึ่งตัวครับที่ค่อนข้างดูดีเลยและค่อนข้างเท่เลยถึงแม้ว่าจะเป็นการย้อมสีก็ตามนะครับ แต่ว่าการ Review จูโอเจอร์ครับเรายังไม่จบแค่นี้เพราะยังมี Cube Animal สีพิเศษอีก4ตัวครับที่เราจะดูกันต่อไปซึ่งเดี๋ยวเป็นตัวอะไรเนี่ยเราไว้ดูกันในวิดีโอถัดไปนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยวิดีโอมีเท่านี้เลยครับกับ Cube Condor นะครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย